ลูกปัดกันนะคะ เริ่มจากดาวก่อน ตอนนี้เราอยู่ที่ ศูนย์ห้องสมุดของศูนย์การเรียนรู้ MK Park นะคะ โอ้ยค่ะ แล้วก็เริ่มจากตัดเขาเรียก เอ็นละมั้ง อันนี้มันคืออะไร มันโผล่มา กับ ลูกปัดของเรา ซึ่งไม่รู้ว่าคืออะไร จะร้อย พอดีเป็นคนชอบสีม่วงก็จะร้อยแบบสีม่วง นะคะ หัวเราะทำไม กรรไกรก็ใหญ่มากเลยนะ โอ้ตัดออกแล้วตอนหัวเราะนะ กรรไกรก็แม่งโคตรเข้าเลยค่ะ ดูนะคะ ตัดครั้งเดียวไม่ขาดค่ะ ขาดแล้ว เอาละเรามาเริ่มร้อยกันนะคะ เริ่มจากสิ่งที่ชอบก่อนเลยค่ะ รูก็เล็กๆ เรา อยากร้อยแบบไหนก็ร้อยขอแค่ใส่ได้ก็พอ นะ ดูนะ แล้วก็ไม่ต้องสนใจคนทำที่มันบ้าๆนะคะ เราสนใจที่วิธีทำ หยิบแม่งยาก ดาวเราทำไมมันเป็นเยี่ยงนี้เดี๋ยวนะร้อยไหม แย่ๆเข้าไปนะคะ ถึงมันจะแย่ยากนิดนึงก็เถอะ หยิบยาก อือฮึ ร้อยได้แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ร้อยไปเรื่อยๆ สีชมพูก็เยอะเกิน ร้อยเสร็จเราจะไปขายอันละ50 บาทนะคะ เพราะว่าคนทำหน้าตาดีอะไรอย่างนี้ คนถ่ายก็หน้าเตะมาก แล้ว อาจจะตกใจนิดนึงถ้าแบบคนร้อยร้อยไปแล้วเต้นกำลังจะตายขึ้นมา ขนาดนี้ใส่ ข้อมือหมาหมายังใส่ไม่ได้เลยครับ มองทางอย่าง เอามันทุกสีเลย จะจ้องอะไรนักหนาล่ะครับ โอ้ ดีนะ แยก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  คิดไงถ่ายรูปนี้ ให้อาจารย์ดูใช่ไหม เผื่ออาจารย์ไม่เชื่อว่าทำเอง ม้วนม้วน เริ่มเป็นรูปเป็นร่างมาแล้วนะครับอาจจะไม่สวยแต่ก็ทำเองอะไรอย่างนี้
จะเสร็จเมื่อไหร่อะคะเนี่ย
อีก3 วันค่ะ อีก3 วันรับรองได้ชมผลงานแน่เลยค่ะ อันหนึ่งว่าร้อยวันละแค่นี้ สัก3 วันเสร็จค่ะ เอ๊ะทำไมไม่เอาสีนี้ใส่วะ นะช่างมันเถอะ
เมื่อไหร่จะเสร็จสักทีอันนึง
จะตัดก็ได้นะครับแล้วค่อยๆเนาะ
อยากรู้ไงวิธีทำแต่ละอันน่ะ
เหมือนจะไม่ได้ถ่ายวิธีทำนะครับเหมือนจะถ่ายหน้าคนทำนะ ทำอะไรไม่เข้ากับหน้าตามากใช่ไหมล่ะคนดูก็จะพูดอะไรอย่างนี้ แต่บอกได้คำเดียวเราไม่แคร์ เราสวย บ้าจริงพูดอะไร ไม่รู้ ยัดยัดมันลงไป คาดว่าจะ ยำยำ สวยใช่ไหมล่ะไม่ต้องชม รู้ตัวว่าสวยครับ ไอคนทำแม่งก็เล่นอะไรไม่รู้ เข้าใจนะว่าว่าง ความสามารถพิเศษร้อยลูกปัดมือเดียว
แต่จะไปทำได้
<coughs> ระหว่างที่รอร้อยนะครับเราก็จะ
อย่างกับเสียงในสตูดิโอเลยแบบ
มาดูว่า เราไปได้ลูกปัดมาจากที่ใดนะครับ ก็คือ ที่ตลาดสดนี่แหละ ของที่นี่แหละพวกคุณไม่รู้หรอก
ที่ร้านครับ
ที่ร้านที่มันขายละครับเอาตรงๆ ตาเกียนนะครับ ก็คือไปเดินกับลูกสาว ลูกสาวก็ไอคนที่มันถ่ายนี่แหละ เดินทัวร์ตลาดหาของกินเลือกสุดท้ายก็มานั่งกินมาม่า ไอเราพาเดินไปร้านข้าวร้านอะไรอย่างดีสุดท้ายจบที่มาม่าครับ
มันถูกนะ
มาม่าเสร็จแถมมาแย่งหมูปิ้งเรากินอีกนะครับจะซื้อมาม่ากินก็ยังเจอมาแย่งหมูปิ้งกินอะไรอย่างเงี้ย
เราอยากให้รู้เขาว่ามันเหมือนไฟสตูดิโอมาก <laughs> แบบแสงสว่างเพียงพอในการรับลูกปัดมากเลยค่ะ
ก็คือแบบแสงแค่นี้มันไม่พอนะครับเพราะ เรามันดำ แล้ว ห่วย
มัดเลยมัดเลย
มันจะใส่ได้หรือเปล่าเอามือมานี่สิ ขอมือหน่อย
เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่ใช่หมานะทำไมมัน
เอาจะลองไงก็ขอมือหน่อยยื่นมาอีก รู้ว่าแขนสั้น